กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะใครสนใจลงโฆษณาเดี๋ยวสิ้นเดือนลูกค้ามาแล้ว ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองนะคะ เป็นข่าวเมื่อวานดังกันมากเลยนะคะกับการทวงถามนะคะว่าทำไมไม่อ่านตำแหน่งนะคะอ่านตำแหน่งทุกคนแต่นางรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งทำไมไม่อ่านนะคะมันเป็นข่าวขึ้นมานะคะเราต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะซึ่งทีนี้เนี่ย คนที่เขาก็สงสัยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือแม่ปุ้ยแห่ง TPN นะคะซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกเป็นบริษัทที่จัดหาส่งประกวดนางงามทั่วโลกนะคะผู้ที่ถือลิขสิทธิ์เยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือแม่ปุ้ยนะคะตอนนี้ล่าสุดก็มี Miss Global นะ Miss Global เนาะ Miss Globe หรือ Miss Global วะ Miss Global ที่น้องนางสาวไทยไปอ่ะ นะคะแล้วก็ Miss Universe นะคะแล้วก็ Miss Intercontinental ด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นมันมีอยู่ว่าแม่ปุ้ยเขาตั้งคำถามกับพิธีกรดังเรื่องนะคะแบบนี้ควรพลาดเหรอนะคะทำเอาแฟนๆนางงามจับตากันอย่างหนักกันเลยทีเดียวหลายเพจนางงามนะคะเพจที่เขาเชียร์เขาก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเพจที่เขารักแล้วก็เห็นเอ็นเห็นใจแอนโทเนียเขาก็บอกเฮ้ยมันมืออาชีพมันไม่ควรจะพลาดขนาดนี้นะคะหลังจากที่แอนโทเนียโพซิลนะคะรองอันดับหนึ่งเขามีตำแหน่งนะคะรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลนะคะปี สองพันยี่สิบสาม รองอันดับหนึ่งนะคะในประเทศไทยมีแค่คนเดียวนะคะรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสาม และก็ MissUniverseThailand สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีตำแหน่งพ่วงด้วยก็คือ Miss Supranational ด้วยนะคะ ได้ไปร่วมงานอีเวนต์แห่งหนึ่งและได้มีพิธีกรชื่อดังเป็นผู้ดำเนินงานนั่นก็คือแมทธิวดีนโดยในกลุ่มแฟนนางงามชื่อดังเนี่ยเขาได้โพสต์ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพี่แมทธิวเนี่ยนะคะถึงแค่เอ่ยชื่อแอนโทเนียแต่ไม่เอ่ยตำแหน่งทำให้เหล่าบรรดาแฟนนางงามเนี่ยนะคะ ตั้งคำถามกันอย่างยกใหญ่ว่าทำไมพิธีกรหนุ่มไม่พูดตำแหน่งของแอนโทเนียเดี๋ยวลองไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปครับจะเป็น Color of Party ครับนำโดย Influencer สาย Beauty สายปาร์ตี้ครับ สวยสับแน่นอนครับสำหรับคุณนัทนิสามณีครับ จะมาโชว์กันใน Color of Party ครับ และต่อไปครับจะเป็นเซตที่ สี่ ครับ Color of Runway ครับนำโดยคุณแอนโทเนียโพซิลนะครับ จะมาเดิน อย่างสวยงามครับ สร้างสีสันครับใน Color of Runway ครับ นั่นคือเซตที่ สี่ ของเราครับ และนอกจากนี้ฮะยังคงมีนางแบบแล้วก็นายแบบอีกหลายท่าน
คือทุกคนพูดตำแหน่งหมด แต่ไม่พูดแอนโทเนียแต่เราก็ไปว่าแมทธิวไม่ได้นะก็เห็นใจเขานะ เออก็เห็นใจแมทธิวเขานะ เออ แต่เขาไม่ได้เจองานนี้งานแรกนะก่อนหน้านี้เคยมีอีกงานหนึ่งนะถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดอ่ะต้องไปดูว่างานนั้นได้พูดหรือเปล่า เคยมีอีกงานหนึ่งนะเขาเป็นงานอะไรสักอย่างเขาจ้างแอนโทเนียเนี่ยแหละไปด้วย แล้วก็มีแมทธิวเป็นพิธีกรแล้วต้องไปดูว่าแมทธิวได้พูดด้วยหรือเปล่าถ้าแมทธิวพูดแล้วงานนี้ไม่พูดเนี่ย มันก็ต้องต้องตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ล่าสุดนะคะแม่ปุ้ยนะคะแห่ง TPN กรรมการผู้จัดการนะคะบริษัท TPN Global จำกัดนะคะผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand และก็นางสาวไทยแล้วก็อีกหลายมิสเลยนะคะเขาถือเยอะที่สุดในตอนนี้นะคะ ได้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวนะคะที่พิธีกรรูปหล่อพี่แมทธิวนี่เขาหล่อมากนะพี่เต๋อบอกเลย พิธีกรรูปหล่ออย่างหนุ่มแมทธิวเนี่ยนะคะไม่ได้เอ่ยตำแหน่ง ของแอนโทเนียอันนี้รู้สึกไม่ไม่สมควรเลยค่ะยังไงการกล่าวถึงตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ควรพลาดนะคะจริงๆมันก็ใช่นะคะอันนี้พูดตรงๆนะลูกนะเราพูดกันแบบ ไม่เข้าข้างนะ ถ้าเราเป็นมืออาชีพเนี่ยมันมันแหมตำแหน่งมันต้องมีไงเออแล้วแอนโทเนียเนี่ยไม่ได้ว่าได้มาห้าปีหกปีเจ็ดปีสิบปีมันอาจจะลืมได้นี่แอนโทเนียเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วเองไม่กี่วันมาเองนะคะยังไม่ครบ ยังไม่ ยังไม่ถึงห้าเดือนเลยอ่ะ งานนี้ก็เป็นที่จับตาลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อไปเพราะเขาเขาไม่ได้เจอกันเวทีนี้เวทีแรกนะก่อนหน้านี้เขาก็เคยเจอกันนะ ในกลุ่มแฟนนางงามชื่อดังนะคะในการแสดงความคิดเห็นของแม่ปุ้ยในครั้งนี้และต้องรอการติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางพี่แมทธิวนะคะจะออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวว่าอย่างไรนะคะ พี่ว่าแมทธิวเขาคง เขาก็คงอึดอัดใจอ่ะอืม อึดอัดใจ นะคะ อืม เปิดวาร์ปนะคะหนุ่มหล่อพิธีกรคู่แอนโทเนียในการประกวดมิสเหรอ Global ใช่ไหม สองพันยี่สิบสาม ทำเอาบรรดาแฟนนางงามพากันแตกตื่นยกใหญ่นะคะเมื่อล่าสุดการประกวด MissGlobal สองพันยี่สิบสาม ได้มีการเปิดตัวพิธีกรฝ่ายชายซึ่งทำหน้าที่คู่กับแอนโทเนียโพซิลนะคะอ๋อ MissGlobal เขาจ้างแอนโทเนียเลยเหรอ อ๋อเหรอโอ้ยพิธีกรหล่อจัง นะคะ หนุ่มคนนี้คือนักแสดงแล้วก็นายแบบชื่อดังวัยสามสิบปีนะคะ นิโก้เหรอคะชื่อ NicoLocco เหรอ NicoLocco นะคะบอกได้เลยว่าแซบนะคะ ลืมดูนางงามไปเลยนะคะเออนะคะสำหรับนะคะ NicoLocco เนี่ยก็เป็นหนุ่มชาวแคนาดานะคะมีเชื้อสายอิตาเลียนนะคะแล้วก็ฟิลิปปินส์เอาเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งฝรั่งฟิลิปปินส์เนี่ยจะหน้าตาหล่อมากสวยมากนะคะเนี่ยนะคะออกเป็นแคนาดาผสมฟิลิปปินส์อิตาเลียนผสมฟิลิปปินส์แต่ไปโตที่แคนาดานะคะแต่ว่าได้ทางคุณพ่อมาเยอะนะคะแต่หล่อนะหล่อมากเลยนะคะเขาย้ายไปที่ฟิลิปปินส์นะคะเพื่อเป็นนายแบบนะคะอ๋อและต่อมาก็ได้ไปปรากฏตัวทางโทรทัศน์ช่องเล็กๆก่อนที่จะย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะคะ ฝรั่งนี่มันก็หล่อนะเอออ๋อเขาอ๋อแอนโทเนียเป็นพิธีกร โอ้เขาก็ลงทุนนะนี่ได้หลายบาทนะอย่างเงี้ยต้องแพงนะ โอ้ โอ้แต่หล่อ ผู้ชายคนนี้หล่อมาก กระเทยชอบกระเทยหิวกระเทยคัน กระเทยชุดนะคะ กระเทยเห็นแล้วดูสิหล่อด้วย อืมแล้วผู้ชายพวกนี้ชอบถอดเสื้อนะเห็นใน ไอจงไอจีเนี่ยถอดทรงถอดเสื้อกระเทยก็แบบจิกหมอนนะคะเออนะคะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เนาะ วันนี้น้องการนะคะนางสาวไทยจะคว้า MissGlobal สองพันยี่สิบสาม มาได้หรือไม่แต่พี่เต๋าเชื่อว่าน่าจะคว้าได้นะ คว้าไม่ได้ไม่รู้นะแต่ฉันในความรู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งนะยังไงก็ต้องได้นะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะนะคะ ใครติดต่อลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะสวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ